ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดี ดียามค่ำๆ เนาะ สบายดีเมิดสู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คน สบายดีทั้ง FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องใหม่เด้อพี่น้อง ช่องพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทเปลี่ยนชื่อใหม่ พ่อน้องนำโชค ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งและกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวภูไทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดเมนู จักสาวการ์ตูนเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย มีแต่กระท่อมน้อยน่ะ กระท่อมทำใจเนาะพี่น้อง ทำใจ ทำใจย้อนหยัง เวลาฝนตกมันสิรั่วเนาะพี่น้อง ก็เลยเอิ้นกระท่อมทำใจ เอา <coughs> ฝาตังอ้อมไว้พี่น้อง เวลาฝนตกมันก็บ่รั่วปานใดนะ มันก็สิไคได้เนาะพี่น้อง เอาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ว่าสาวการ์ตูนเฮ็ดเมนูหยังให้บ่าวภูไทกินมื้อนี้ เฮ็ดครั้งแรกนะพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปเดือนปลาย 2 เดือน เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เฮ็ดหยังบาดนี้ เจ้าเฮ็ดหยังกินบาดนี้ สาวการ์ตูน เฮ็ดเมนูหยัง เฮ็ดเมนูหยัง
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาพี่น้อง ปลาโต้
กับปิ้งอีโม่พี่น้อง
สองปิ้งก็บ่โพดโพดเจ้านี่ ปิ้งอีโม่ก็มีพี่น้อง ปิ้งปลาขาว แล้วก็ตำพริกดิบพี่น้อง อาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ย กินแบบง่ายๆ พี่น้องเอ้ย
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง ดีที่สุดเลยล่ะ
นี่พี่น้อง กินง่ายย้อนหยัง ว่าสาวการ์ตูน ย้อนหยังจะกินง่าย
ย้อนกินแนวอื่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขะลำ
ย้อนบ่มีเงินซื้อนะพี่น้อง
โอ้ บ่จำเป็น
บ่
บ่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป
ใช้อยู่
ธรรมชาติ
ต้องหากินนำเนาะ
น้ำหนองพู้น
ต้องกินกบกินเขียดกินปูกินปลา กินหน่อหมอกหน่อไม้เนาะพี่น้อง
อยู่นำบ้านนอกเฮาจังซี่บ่ต้องใช้เงินดอกพี่น้อง
ซื้อก็ซื้ออยู่
ซื้อแต่แนวบ่มี
คือหยัง
ปลาหมึกเฮาก็หาบ่ได้ กุ้งเฮาก็เฮ็ดบ่เป็น กุ้งใหญ่น่ะ หมูหมากะไก่เพิ่นเถอะ
ออกไปเลยเนาะพี่น้อง ตำบักพริกนะพี่น้อง
แต่เฮาก็อยู่ง่ายกินง่าย ใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้แหละพี่น้อง
ตำบักพริกใส่หัวผักบัวพี่น้อง หอมแดงพี่น้อง หอมแดงเนาะพี่น้อง ผงชูรสลงไปแล้วพี่น้อง ผงนัว
ผงนัว ผงนัว
ยังใส่เกลือนำบ่
ใส่แล้วเนาะ เจ้าใส่หยังคะ เจ้า
บ่ได้ใส่เกลือ ก็บ่ได้ใส่เกลือเด้
เจ้าใส่หยัง ใส่ปลาแดก
เออ
ใส่เกลือเอา
ฉันบ่าวภูไทใส่แม่น พ่อน้องนำโชคนะใส่ปลาแดกกับแป้งนัวพี่น้อง เพิ่นใส่เกลือ สาวการ์ตูนน่ะมั่วซั่วเลยบาด ได้ที่แล้วพี่น้อง ปลากะ ปิ้งปลาขาว ปลาขาวตึกอันในหนองพี่น้องเอ้ย ดึกได้ประมาณ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง ปลาตัวนี้ก็บ่ได้กินมัน ปิ้งเขียดก็ใกล้สิสุกคือกันนะพี่น้อง เทื่อมๆ เลยพี่น้อง มันจะชวดเลย มากินนำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งเขียดปิ้งปลามื้อนี้ อาหารบ้านเฮา
แซ่บ
ตำแจ่วพริกดิบเนาะ ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง
ๆ ใหม่เริ่มมาแล้ว
ไปมา สบายดีเอื้อยเด้อ สบายดีหมดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ด ขอบคุณเนาะ ขอบคุณเอื้อยหวาน พี่หวานเนาะ ลาวคนอุดร แต่ว่าเพิ่นอยู่เยอรมัน ลุงลาวมา เพิ่นฝากมาให้เฮา ครอบครัวเฮาเนาะ เป็นเงินอยู่ 100 ยูโร ก็เฮาได้แล้วเด้อเอื้อย เฮาไปเอาของเช้านี่ ค่าธรรมเนียมเพิ่นเนาะ ก็เลยอยู่สาม เดี๋ยวนับให้เบิ่งเลย หนึ่ง สอง สาม 3,000 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 3,000 กับ 510 บาทเนาะ ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อที่เมตตา
ขอบคุณ ขอบคุณเอื้อยหลายๆ ที่เมตตาครอบครัวเฮา
เนาะ ขอบคุณเฮา ขอบคุณเฮา แล้วก็ฝากเงินมาให้เฮาเนาะ ซื้อแนวกินแซ่บๆ เดี๋ยวเฮาก็ถ้าได้ซื้อเลย เดี๋ยวเพิ่นละมื้อหน้าเพิ่นละเอ้ยสิซื้อ
เพิ่นเคยฝากมาให้เทื่อหนึ่งเลยเนาะ
สองเทื่อนี้บัด
รอบสองเนี่ย
ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเนาะ เฮ็ดการงานหยังก็ให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง ให้อยู่นำลูก
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ให้อยู่นำน้องนำนุ่งตลอดไปเนาะ
ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องให้นุ่งตลอดไปเนาะเอื้อย ขอให้อยู่ดีมีแฮง คิดการสิ่งใดขอให้เอื้อยเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ
ก้าวหน้าเนาะ สมดังปรารถนา ให้เอื้อยฝากมาให้น้อง 100 ยูโร ก็ให้เอื้อยคืนไปอยู่พันๆ ยูโรเนาะ
พันๆ เท่า
พันเท่าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะ ขอบคุณ ขอบคุณสู่ทุกคนนั่นแหละ ขอบคุณ ขอบคุณสู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ เปลี่ยนชื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนชื่อว่าพ่อน้องนำโชคเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง บางคนอาจจะว่าชื่อบ่าวไทยบ่มีแล้ว พิมพ์ไป พิมพ์ใหม่ก็คือพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้อง บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังหลายพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง กินข้าวก่อนบัด ผมตั้งเนี่ยนะ เข้ามาเลยไหม พอดีนะ อันนี้เนี่ย เข้ามาเลยนะ
ตำอูปลางางปิ้งงี้
กินข้าวพี่น้อง อ้าว โจมพาข้าวมาพอดี โจมพาข้าวมาเรียบร้อย ข้าวเฮาก็พอโตพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่บ่พาข้าว
ปิ้งเขียดโม่ แล้วก็ปิ้งปลา แจ่วพริกดิบ อาหารบ้านเฮา มาเด้อพี่หวาน เอ้ย เคลลี่ สู่สุคนละ สู่หม่องสู่บ่อน มาหมด กินนำเบา นำพ่อน้องนำโชคกับสาวการ์ตูนเด้อ แซ่บๆ กินดิ กินครับ เวลาตึกแฮงลงเนาะลงกัน
ลงนะ
ตึกแฮงลงแฮงใส่
สบายดีบ่พี่น้อง สามรอบสี่รอบแล้วมื้อนี้กินข้าว
สบายตลอดพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสองรอบพี่น้อง กินข้าวบัด สบายดี กินข้าว ตอนนั้นสบาย ขอบคุณเงินบัด กินนำกันเมื่อจุกทุกคนนะพี่น้องเนาะ
เอฟซีทุกคนเนาะ อาหารบ้านเฮาแซ่บๆ
ปิ้งปลาขาวกับปิ้งเขียดนา เขียดโม่เนาะ
เขียดตาโม่ บ้านเขาเอิ้นเขียดตาโม่
บ่ มันก็เขียดนา
บ้านเจ้ากับบ้านข่อยบ่แม่นบ้านเดียวกันบ่
บ่ ข่อยบ้านนาหว้า เจ้าบ้านใหม่
บ้านใหม่ บ้านนาหว้าคือนะ อะไรบ้านหว้า กับบ้านใหม่ในกันนี่นะ
บ่
บ่จกเขาสองคำบ่มี บอกเขาเถอะ
คือหยัง
มันไม่มีบอกให้เขา
มันสิบอกมาใส่บ่
เขา
ใส่ใส่
มือจะดังไฟ
บ่
มันก็เป็นบอล เสียงจับ
กินแห้งเลยเนาะพี่น้อง ใครวะ
เวลาจับนะ จับมันลง ลงเขานั่น เดินมาไปกินอยู่ประเทศอะ จับออกนอกก็ยืนเบิ่งน้ำกินข้าวได้
จับเขาในฉันจึงรวยเพิ่นว่า จับแจ่วจับเขาในเด้อพี่น้อง จับเด้อบ่าว
บ่แม่นว่าจ้ำแจ่ว จ้ำหยังคือกัน จ้ำคุยเขาใน ให้เขาใน บ่ให้ออกนอก ถ้าจ้ำออกนอกมันบ่ดีเพิ่นว่า
อยากลืมบ่ อย่างหนึ่งว่าบ่าวผู้ไทยมันเคยปากแล้วเนาะ พ่อน้องนำโชคอันนี้เนาะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว มีลูกก็เลยชื่อช่องลูกว่ะ พ่อน้องนำโชค ชื่อพ่อคือเก่า ช่องพ่อคือเก่า
มีลูกก็ยังเป็นผู้บ่าวคือเก่า
บ่าวผู้ไทยอยู่บ่ อ้าว มีลูกก็ยังเป็นผู้บ่าวอยู่
มีลูกก็บ่าวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยอยู่
ก็เลยเปลี่ยนซะ เป็นพ่อบัด
พ่อนำโชค
เดี๋ยวมันเขาดูแท้ เราตูนยังยันบ่อิ่มเขาอยู่ เลี้ยวเลี้ยวอยู่
บ่แม่น ข้อยย้านข้อยจกถึกหม่องเก่า ข้อยแม่นนั่นเลย
กินตะเว็นพี่น้อง
กะบ่เว็น
บ่
จักโมงแล้ว มัน 5 โมงแล้วบ่ 6 โมง
จังดิ
5 โมงปลายแล้ว
นี่นะ คือยังเว็นแท้
ตะเว็นมันสูงซื่
อ บ่ จะโมงค่ำแล้ว
เพิ่นปรับเวลา
ไผปรับ
เว้าไปซื่
อๆ ไผปรับเวลา
บ่จัก
เว้ามั่วนะจ๊ะคุณ
แม่นแต่ว่าแต่เก่า 5 โมงเพิ่นมืด 5 โมง 5 มืด
ปรับมันช้าบ่
ปรับให้มันเว็นลง ปรับเวลาช้า
ปรับมันช้า มันเว็นลง <laughs> เราคือเว้ามั่ว ขาดหยัง ขาดหยังอยู่นี่ ขาดหยัง บ่มีหยัง แยกกระตู มันขาดหยังแน่บ่
ขาดความอร่อย
มันขาดความอร่อย
ขาดหยัง ขาดผัก
ขาดผัก
เด้ผัก
เหมือนผักมันแตง เบิ่งเนาะ
เอาลุงลงไปจอง บ่ เขาจะเอานี้มันคือดำ
ลองคือลงหนองนั่น
น้ำมันน้อย
ลงข้าวเดียวนะ มื้อนี้ก็ลูกชายฮู้เลยพี่น้อง บ่ไห้ บ่ไห้บ่
แนม
ตาโลย ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย ย่องก็ตื่นนะ ตั้งแต่บ่ย่อง
นี่ตัวมันขาด มันอยากกินเด้อ เขียด
เป็นหยัง มันเป็นหยัง
เขียดตาย
ลาเงินสวัสดี
กินคือเก่า
ต้องขาดตัวนี้ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้อง เปลี่ยนใหม่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี